เอ็น เค ของเรานะคะ ช่วงนี้ก็ยกทัพขบวนรถเบนซ์ค่ะ กับรหัสพิเศษ สี่สิบสาม กับ ห้าสิบสาม ครั้งเดียวที่คุณจะได้สัมผัสยนตกรรมสมรรถนะสูงสายพันธุ์ เอ เอ็ม จี ครบทุกรุ่นทุกคลาสให้เลือกกว่า สามสิบ คันกันเลยค่ะ จัดมาให้ชมกันอีกหนึ่งคันนะคะ หล่อเข้มเต็มสมรรถนะกันเลยทีเดียวกับ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะคะ Mercedes-Benz C สี่สิบสาม Coupe AMG คันนี้ต้องบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น มาพร้อมกับราคาพิเศษค่ะ เพียงแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ก็ได้ขับคันนี้ไปเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบ จี ที พ่นสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้ เอ เอ็ม จี นะคะ ต้องบอกว่าโดดเด่นบนท้องถนนมากๆเลย มาพร้อมกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี รอบคันแต่งหล่อๆมาให้เลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าของเขาค่ะ มาพร้อมกับระบบ แอล อี ดี Intelligent Light System นะคะ พร้อมไฟสูงต่ำ แล้วก็ Cornering Light นะคะ ล้อแม็กคันนี้ค่ะ จะเป็นสี Bi-Color เป็นสีดำตัดกับสีเงินแบบนี้นะคะ ให้ขนาดล้อถึง สิบเก้า นิ้วเลยทีเดียว แล้วก็ที่โดดเด่นเลยนะคะ ก็คือคาลิปเปอร์เบรกสีแดงนะคะ แล้วก็ด้านข้างของเรานะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ Bi-Turbo โฟร์เมติก นะคะ คันนี้เป็นแบบเทอร์โบค่ะ เป็นเครื่อง วี หก หรือว่า หก สูบ สามพัน ซีซี นะคะ ให้พละกำลังแรงม้าอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลย แถมยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนแบบ สี่ ล้อนะคะ เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆค่ะ คันนี้ยึดเกาะถนนได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ กระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ คิ้วขอบกระจกต่างๆ ก็มาพร้อมกับสีดำค่ะ คันนี้ยังมีระบบ Keyless Go Package นะคะ ทั้ง สอง บานประตูเลย แล้วก็ด้านบนนะคะ มาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วยค่ะ และทรงคูเป้นะคะ หลังคาของเขาก็จะมีความลาดเอียงแบบนี้เลย แล้วก็คันนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับ Ducktail แล้วก็ Diffuser แบบปลายท่อคู่แบบ สอง คู่แบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ให้ความส่องสว่างได้อย่างชัดเจนเลย และคันนี้นะคะ ช่องเก็บสัมภาระนะคะ เราก็สามารถเตะเปิดได้ค่ะ ด้วยระบบ Hand Free Access นะคะ สอดเท้าเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ ฝาท้ายก็เปิดให้เราแบบอัตโนมัติเลย การเก็บสัมภาระของตัวคูเป้รุ่นนี้นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดีเลย สามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้หนึ่งใบใหญ่เลย หรือว่าถ้าเราจะเก็บของแนวยาวเนี่ย เราก็สามารถพับเบาะหลังได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นของแนวกว้างเนี่ยก็อาจจะเก็บได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ รถแรงๆมาในราคาเบาๆนะคะ มีแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้เรายังมีรถคันอื่นๆนะคะ ให้เลือกกว่า หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ คัน สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม มีรถสวยๆให้เลือกทุกรุ่นทุกคันกันเลยค่ะ และภายใน C สี่สิบสาม คันนี้นะคะ ต้องบอกว่าใหม่กิบๆเลย เพราะว่าเขามาพร้อมกับเลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวเบาะคือยังใหม่อยู่เลยนะคะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะแบบทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เขาก็จะเดินด้วยหนัง Alcantara นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงค่ะ บริเวณคอนโซลต่างๆนะคะ ก็จะหุ้มด้วยหนัง แล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลย แล้วก็คอนโซลกลางนะคะ ตัว trim ของเขาก็จะเป็นแบบลายคาร์บอน Kevlar นะคะทำให้ตัวรถคันนี้เนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลย Dynamic Select คันนี้ให้มาถึง ห้า รูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะคะสำหรับหมวดของ Sport Plus ค่ะ เวลาที่เราปรับไปนะคะ เสียงท่อเนี่ยเขาก็จะมีความดังความกระหึ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยก็คือเร้าใจได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวฟันเฟืองตรงนี้เนี่ยเขาก็สามารถปรับเป็นแบบ manual ได้ โช้คนะคะ สามารถปรับได้ สาม รูปแบบไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport Sport Plus นะคะ ถ้าเราปรับไปในส่วนของ Sport กับ Sport Plus นะคะ ช่วงล่างของเขาเนี่ยก็จะมีความหนึบมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยยึดเกาะถนนได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียวค่ะ เวลาที่เราเอื้อมเอื้อมไม่ถึงใช่ไหมคะ เวลาปิดประตูหรือว่าเรากดปุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ belt feeder นะคะ ตัว belt เนี่ยก็จะเลื่อนขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราเนี่ยรัดเข็มขัดได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แล้วตัวนี้มาพร้อมกับ belt สีแดงแรงฤทธิ์คือสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พวงมาลัยค่ะเป็นแบบทรงกลมนะคะสามก้านท้ายตัดเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะรหัสพิเศษนะคะ มาพร้อมกับรหัส สี่สิบสาม แล้วนะคะ ก็จะมีหมวดของหมวด เอ เอ็ม จี ให้ด้วยนะคะ ที่สามารถวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อุณหภูมิน้ำมันเกียร์ ค่าแรง G-force ต่างๆ ที่ตัวรถเคลื่อนไปนะคะ เราก็สามารถดูผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester Surround Sound System นะคะ แล้วก็เบาะ Memory Package ทั้ง สอง ฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลย แล้วก็มี Heating Seat นะคะ ทั้ง สอง ฝั่งเลยทีเดียวสามารถปรับได้ สาม ระดับเลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะก็ยังมาพร้อมกับกล้องหลัง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยค่ะ กับสุดหล่อของเราในวันนี้เลยนะคะ C สี่สิบสาม Coupe AMG ค่ะ คันนี้ตัวรถเป็นปี สองพันสิบแปด และเลขไมล์วิ่งน้อยมากๆแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ในราคาเบาแค่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะสำหรับวันนี้ไม่ไม่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ